รีวิวหัวลาก S700 10 ล้อ มีอะไรไปดูกัน
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้มาสวยๆ บันไดให้มา3ขั้น พร้อมปีนป่าย ภายในสีดำ ให้มาสวยๆ โชว์น่องประตูฝั่งซ้าย ให้มาพร้อมโชว์เรียบร้อย ถังลมใบใหญ่ๆ ให้มา3ถัง กระทะล้อมีเนียม 10 ใบสวยๆ ให้มาของแท้จากญี่ปุ่น ช่วงล่างแหนบที่ให้มา3แผ่น หนาๆ พร้อมรับน้ำหนัก แชสซีให้มาสวยๆ ยังกับรถใหม่ ช่วงล่างพร้อมลุย ให้มาเป็นช่วงล่าง ขับ2เพลา หัวลาก 10 ล้อ 10 น็อตแท้จากญี่ปุ่น ถังน้ำมันมีเนียม ใบใหญ่มาก ดูสิจะใหญ่ไปไหน ถาดรองมีเนียม ให้มาเต็มพื้นที่ ดีจัง ให้มาเป็นหัวสูง นั่งได้นอนได้ตามสบาย